ดึงเน็ตนะคะ ได้7ตัว
What is it? Yeah, nice big one.
Nice big one, yeah.
Got two males, three females.
ไข่เต็มท้องเลย Cora, move out. Sorry. Cinnamon, out, out. Cinnamon, go. Go, go. Get Cinnamon. Get Cinnamon. It's not to put on the net.
Cinnamon does that thing when you pull him over the water.
Steve, can you get Cora? She gonna go caught with the net. Season เริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้เขาเอาเน็ตลงอีกรอบหนึ่ง ปลาตัวนี้อ้วนมาก ดูดิ ไข่เต็มท้องเลย เอาไปวางไว้กับเพื่อนเขา Hey, Cinnamon, you go back. เอาลงไปอีกรอบนึงแล้วค่ะ ครอบครัวนี้ช่วยกันได้ดีมาก ลูก3คนพ่อแม่ รู้สึกว่าเขาจะลง2รอบวันนี้ หมาก็ดื้อ วิถีชีวิตของอลาสก้าค่ะ เน็ตนี่ไม่ใช่ดึงง่ายๆนะคะ หนักมากๆ ช่วยกันประมาณ5คน มาแคมปิ้งกันอยู่แถวนี้แหละค่ะวันนี้ ของเรายังไม่ดึงนะคะ เรารออีกประมาณ2ชั่วโมง เพราะว่าอาจจะได้ปลาเยอะกว่านั้น เดี๋ยวตอนเย็นจะทำปลาแซลมอนเผาเกลือ โอเคเดี๋ยว นั่งรอค่ะ Beautiful sight, the fish. Beautiful. Yeah, seven, not bad, isn't it? We thought it's one. One got the bird that poking the eye out.
Oh, yeah.
<laughs> They're bad.
They were on ours too.